สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ อ่าวันนี้นะคะเราพาแม่กำไรมาบ้านยี่สิบหลังนะคะ ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ ตอนเย็นแล้วนะคะ จะพาคุณแม่นะคะ กลับบ้านนะคะ ก็ก่อนจะกลับบ้านนะคะ ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะนี่ เป็นอะไรคุณยายกำไร ต้องทำความสะอาดก่อนกลับบ้านนะคะนี่ ฟานศิลป์กับน้องปาล์มนะคะ เริ่มเก็บแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พ่อหนุ่มสิริมงคลนะคะนี่ สีดอกสิริมงคลนะคะ อะไรเยอะ ฮะ เป็นยังไง <laughs> อะไรสา อันนี้สุพรรษานะคะ จะมี อืม อืมอืม แม่กำไรคันนะคะ คันงวงแล้ว นี่จอมป่วนนะคะนี่ เดี๋ยวดู สวัสดีค่ะบอ เออ นี่นะคะ คุณยายคุณแม่คุณแม่วันจันทร์นะคะนี่ คุณแม่วันจันทร์วันนี้ก็มาเข้าซุ้มเหมือนกันนะคะ วันนี้
หวง หวงจ้ะ
<laughs> นี่ต้องอันนี้เป็นยักษ์น้อยนะคะนี่ <laughs> อ่า เปิดเฮาสละ <laughs> โยใส่เฮาเปิดเฮาสละ ต้องทำความสะอาดนะคะก่อนกลับบ้านนะคะนี่ โมนาจะเป็นพ่อใหญ่ซีนะคะ พ่อใหญ่ซีทับไทยนะคะ อยู่ทางนู้นนะคะ เล่นคอนไม้อยู่นะคะเนาะ นี่น้องต้นอ้อนะ ช้างอยู่ในซุ้มหมดเลยนะคะวันนี้ นะคะ โอ้ <laughs> นี่น้องต้นอ้อนะคะนี่ <laughs> นี่ว่าแล้วไง นี่นะคะโดนไปแล้วหนึ่งดอกนะคะเมื่อกี้แม่ควาน มาดู ต่อดูดอกที่สองนะคะนี่ <laughs> มาแล้วนะดอกที่สอง <laughs> มาดูนะคะเราจะมีดอกที่สามไหมนะคะจากบารมีนะคะ ฮันแน่โดนอีกแล้วนะคะ เข้าใกล้ไม่ได้นะคะนี่ชอบโยนขี้ดินใส่นะคะนี่ โน่นนะคะน้องสาแม่วันจันทร์คุณแม่กำไรเอ๊ะ อายักษ์นี่ นี่นะคะ โน่นนะคะพลายงามอยู่ทางนู้นนะคะโยกอยู่ทางนู้นนะคะ พลายงามนะคะ
มันนอนทางซ้ายไปไหน
อ่ะ ลุกเลย อ่ะดูพี่มงคลสูงมากเลยนะคะสูงกว่าเขาเลยนะคะนี่ หนุ่มรอนะคะนะ ดูต้นอ้อโยกนะ อ่านอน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  เออ นิ่ง
โยกโยกหัวโยกหัว
<laughs>
แต่ I love you เลย
เออ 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 สีดอกมงคลนะคะหนูสูงมากเลยนะคะ ดูสุพรรษาโยกใหญ่เลยนะคะนี่ บรรยากาศการทำงานนะคะ ตอนเย็นนะคะนี่เก็บขี้ช้างนะคะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย ไปหาแม่กำไรนะคะ นะคุณแม่ กวักแล้วอยากไปแล้วเหรอ ไม่อยากอยู่นี่เหรอ
ไล่ไล่ได้รอบนี้ถอยถอยลงไป
กวักแล้วนะ ดูพอสีดอมงคลนะคะสีดอมงคล สูงมากเลยนะหนู ทั้งสูงมากเลยนะคะทั้งรอนะคะ โอ้คุณแม่ท่านจะร้อนแล้วนะนี่อยากอาบน้ำแล้วแน่เลย
นี่หน่อยแกอาทิตย์เดียว
อ่ะบรรยากาศการทำงานนะคะก็จะ สนุกนะคะหนูคนเยอะนะคะนั่งพูดคุยกันนะคะทำด้วยนั่งพูดคุยกันนะคะ
ปีนี้มันบ่ค่อยฮ้อนไหมมัน มัน มันหนาวไหม นี่ตาหนาวไหมปีนี้ไหม
จกแล้วจกเลยจกจิเลยจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนแล้ว
เดี๋ยวจะมา I love you นะ
เดี๋ยวไปจกข้างแรกเขาจะ I love you ใส่
I love you นะนี่พี่ I love you อยู่นะตอนนี้
เออ
เข้าไปกอดตรงไหน
กอดดูหน่อยวะ
อยู่กับแม่กำไร
เอา
อะไร
มีแต่คนเห็นก็ว่าเป็นสารทอง
แต่ก่อนมีขี่บ่อยเลย แม่ที่ขับรถไปข้างนอกตอนตอนที่ไปเติมน้ำมันจะเจอเจอ เอฟ ซี ด้วย แต่ว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ช่างไหน เอฟ ซี รถ เขาเขาเขา
เอฟ ซี รถ
แล้วเขาก็เปิดกระจกแล้วเขาก็โบก
ลุ้นลุ้นเราฟังว่า เอฟ ซี สั่งไหน เอฟ ซี รถ
แล้วพอล้างปุ๊บ แล้วแล้วพอจิไปจอดกับเขาก็สิ
คุณนายคุณแม่ของเรา
แล้วเขาถามว่า
ล้วงใหญ่เลยนะคะ
ไปไหนครับเรียกว่าเติมน้ำมันครับเพราะว่า
สงสัยจะถามฟูจิว่าเสื้อสวยจังเลยดูนะนุ่นจกจก เสื้อสวยจังเลยนะนุ่น
กำลังทำเครื่องใหม่อีก เสื้อรุ่นใหม่
<laughs> อ่าคุณป้าบอกว่า
ข้างหน้าเป็นรูปพ่อใหญ่ข้างหลังเป็นรูปพลายงามกับหมูยองสิริ
อ๋อ สนใจสั่งได้เลยนะคะ เสื้อกำลังอ่าจัดทำนะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ <laughs>
ไม่รู้ว่าออกมาจะสวยไหม
คนนี้คนนี้ยืนนิ่งมากเลยนะคะนี่ <laughs> เอาเอา
ไหนไอเดียว
สาวขนายเดียว
เอา เอา เอา
นางสาวขนายเดียวเหมือนกัน อันนี้กับขนายเดียวเหมือนกัน
ยังดิ
เออ
เฮ้ยมันจบแรง
ยืนยันอย่าไล่
คุณหาสุพรรษาอยากหยอกนะคะหนู โอ้
ดู
อยากหยอกหยอกหน่อย
ดู ไม่ดูไหม ไหนเดียว
ขนายเดียวเหมือนกัน
ฟัน ฟันสวยได้คุณแม่ฟันสวยได้
ขนายเดียวเหมือนกัน
กันนายเดียวฟันสวย
เล็บขาว
เล็บขาวตาขาว
อืม
ตาก็ขาว คนนี้ก็ขาว
เล็บลิ้นอาจีไปไอใส่ อูจี I love you ใส่แล้วนะคะอาปาก
ตัวโคตรแรงเลยว่ะ
ดูคนนี้นะดูคนนี้สิคนนี้จะดึงเสื้อไปไหน
ดู คนนี้อยากร่วมวงนะคะนี่ คนนี้อยากร่วมวงนะคะหนู
อ่า
อยากร่วมวงด้วยนะคะนี่ ค่ะเราก็ขอจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ติดตามชมคลิปใหม่ๆนะคะของช่องเรานะคะ ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกๆการติดตามนะคะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดี